ผู้บอกนับมันคนธรรมดานี่ล่ะ
อืม
มันเออมันก็บ่บอกเลยจักมันนับเป็นหยังนี่มันนับไปฮอดนั่นน่ะเศร้าเลย
นับเพียงหรอ
อ่ะคุณพ่อกับฝันพอดีเนาะครับเนาะ FC ครับผม
คือเจ็ดแปดได้ไหม อ่ะ
มาฟังคุณพ่อปฏิบัติสู่ฟังบัตรครับอืมอืม
เจ็ดแปดกองเดียวได้มา
โอ
ได้
้
ฟองเดียว
อ่า
เจ็ดแปดวัติพอ
อ่า
โอ้
คนละ
เออ
ซื้อโทรไปซื้อขอนแก่น
ป๊า
โทษโท
ดโถ
มันใจคักมันน่ะนะ
อ่า
โอ
ปัดโทปัดโท้
อืม
ออกเจ็ดเจ็ดนั่นเนาะ
ซื้อตั้งไหนเอาฟัดตั้งไหนพอตั้งเอาเจ็ดแปดอ่า
เออ เออ
ฝันมาเห็นปากไฟใหญ่เนาะ
แปดแปด โอ้
นอนบ่มีน้ำเนี่ยลงงงอยู่ของว่าท่านตาย
อ่ะ
โอ้
ว่าตาย
ว่าก็ยกข้อยกข้อจังซี่
เออ
โอ้ป่านี่ยกข้อเบิ่ง
เออ
โอ้
ว่ามันว่าท่านตายตัวว่าซั่น
เออ
อืม
ไปเบิ่งตำรามันเจ็ด
อืม
เจ็ดแปด
โอ
โอ้
ครับแปดแปด
้
อือ
ป๊าดขาดเจ็ดเจ็ด
เอามันคือบ่เขียนเก็ดเก็ดพ่อ
อ่า ครับเจ็ดเจ็ดว่า
โอ
เออไปเขียนให้ยังแปดแปดคือบ่เขียนเจ็ดเจ็ด
้ย เอาพี่น้องเนาะอันนี้แนวทางพ่อสุพรรณเนาะ
ครับผม อืม
พ่อสุพรรณคนฝันแม่นสามตัวแตก
อืม ครับโอ้ยหลายงวดได้ตั้งแต่อ่าจับงูสองหัวพุ่นอ่ะ
หลายงวดเลยเด้นี่ อ่า เออ
เออ
อ่ากบ
เออ
กบ
กบกบเดียบนั่น
กบไปสั่ง
กบไม่สาง
เออ
แล้วกบย้วนเอ่อเอาหยังก็
ก็
นั่งเดียบตาแม่แม่อยู่
เออ
เออเอาอันเฮอะไปปกไว้
เออ
เออก็กบไม่สางอีก
วัน
เออ
กับป่าอีกโอ้ยเหมือนว่าคุณพ่อนี่
เออ
งวด
ฝันแม่นตลอดฝัน
เออ
งวด
บ่ยาวแต่ว่าแม่น
งวดนี้ฝันเป็นโตด้วย
โอ
ครับฮะ
้
ฝันเป็นโตว่า
งวดวันที่หนึ่งมีนานี่แม่นบ่พอ
โธ่
เออเออ
โอ
ปาดโท
ฝัน้ว่าเขาว่านับโดว่าซั่น
หึ หึ
นับโดว่าซั่น
นับนะพอ
นับเลข
เอา
นับ นับไปฮอดหกหกสิบเจ็ด
โอ้
เนี่ย
เอา
เศร้าหันมาบัด
นับเลข
เออ นับไปฮอดหกสิบเจ็ด
อันนับหนึ่งสองสามนี่บ่พ่อ
เออ นับไปฮอดหก
ผู้บอกพ่อบอกให้นับหรือว่าไป
หกสิบเจ็ด
เออ
เออ
มันว่ามันพูดหรอกมันคนธรรมดาเนี่ย
โอ
อ่ะก็เลย้จะว่าให้นับเลขบาทนี้เตี้ย
อืม อืม
เอาตอนนั้นก็คู่ยังก่อว่าให้นับเลขกันนะพ่อ
ผู้ใหญ่สลี
คู่เออ เออ
ผู้แต่เก่า
เออ
เออ
เด็กชายสุพรรณวะติ
อืม
เออ
อืม
ลองเพลงดูแต่นั้น
เออ
อ่า
อะไรนะมานี่
บัดนี้ให้นับเลขที่พ่อ
เออ นับไปว่าหกสิบหกสิบเจ็ด
อืม
เศร้าหันเลยนะ
อยู่ของยองเลย
เมีย
เออเศร้าหันอันนี้บ่แม่นหกเจ็ดคันคันสิแม่น
อืม
โอ
แม่นล่าง
้สี่สองตัวล่างบ่
ว่าจันแหล้วผมมา
โอ้ เพราะว่าคัดสามตัวกับมาอีดีเด้เนาะคัดได้สามตัวก็ได้
อืม ไปบ่ได้เลยฮอดฮอดหกสิบเจ็ดแล้ว
อ่าไปก็ได้เศร้าหันนะ
อืม
อยู่จุดพูดเลย
อืมอยู่ที่พุทธ
อืมอ้าวที่เป็นจังซั่นพี่น้อง
อืม
ก็แม่นหนุ่มเมียได้เหมือนฮอดเดือนหกสิบเจ็ด
ฮะ
หัวพอดีอีก
เออ นับไปหัวเมียพอดีหกสิบเจ็ด
โอ้คือเสะเดินเลย
เออเอาผู้ฝันตอนนี้ว่า
อืม
ก็จะว่ามันหกเจ็ดเลขที่น้องซ้ำ
เด้พี่น้องที่พอ
อืม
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 เนาะมีตัวหนึ่งก็มีตัวหนึ่งความละเอ้า
อืม
อืมนี่สองตัวนี่
นี่แหละ มันได้สองตัวมัน
อืมได้สองตัวงวดนี่
อ่า อ่าสองตัวแล้วติเตียกับสามตัวก็ได้สามเลย
เออ
อ่า
มันนับไปฮอดนั่นเศร้าเลย
อืม มีคนบอกนับบ่พ่อ
นี่
หึ
ผู้ใดล่ะพ่อบอกครับ
ผู้บอกนับมันคนธรรมดานี่นะ
อืม
นับเพียงหรอ
มันเออมันก็บ่บอกเลยจักมันนับเป็นอย่างนี้นับไปฮอดนั่นนะ
อืม อืม
อืม
นับไปฮอดหกเจ็ด
อืม
จักให้นับในงานอีหยัง
ก็ อืมจากในงานเนี้ยก็ไปเจ้าหันมาบ้านนี่ผู้เมียหันพร้อมนี่
อืม
อืม
นี่ล่ะ
อยู่ซ่องมั่งหกเจ็ด
อยู่ ตั้งมั่งหกเจ็ด
ตื่นพอดีอีก
เตือนไป
โอ
เออ้
อืม
ผมก็ว่าตัวนี้ทำนี้
อืม
อ่าบ่ต้องไปเปิดตำรายาก
เออผมก็ฝันขึ้นเดียวนั่นแหละ
โอ้ฝันเมื่อคืนดีบ่พ่อ้
โอ
เออฝันเมื่อคืน
มาโทษมาโทษพอดีพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะนั้น
อืมอ้าวทุกเที่ยวที่บ่พลาดเนาะสามตัวนี่เนาะ
เนาะ
เออ
เนาะ
ประมาณนั้นแต่ว่าผู้ชายได้มาบอกนำ
หือ
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายมาบอกครับ
อืม
มันสิ
บัดนี้ทั้งทีมงานนี่
หือเดี๋ยวติว
เคล็ดหลายเทียเด้
เอาเลย
มันมีหกเก็ดเก็ดกับหนึ่งคล้ายๆกัน เคยเป็นเด้เออ
ฮะ
เออ
เอาผู้ชายก็สิบ่นำหายบ่ล่ะพ่อ
เออ
ประมาณ
หืม
ปล่อยกับว่าตีไปแล้ววันนั้น
โอ้พ่อก็เอาแค่นี้ละ
เออแค่
อ่า
อืม
เอาแค่นับพอดนี่เสร็จ
อืม
อ่าเอาคือ นับมือบ่เขาบอกคือนับในใจคือนับแบบใด
นับว่าไปนี่แล้วก็
โอ้
เว้าซื่อๆนี่ติ
เออว่า
เสียงดัง ๆ เลยนี่
เออเสียงดังๆนับไปนับ้ไป
โอ
โอ้สวดไปฮอด67เที่ย
เออ
อืม
ไปฮอดตัวนี้แบบนี้จัดตัว
อืม
ยศสั่งมั่งเลย
เออ
เนี่ย
โอ
เออ
้
เออแม่นหกเจ็ดตัวท่านก็ว่า
เออ
67ติ
อืม
67ถึง61ถือว่าได้บาทนี่
เออ
อืม
เออ
หกเจ็ดถึงหกสิบเอ็ดพอ
แต่ว่า
เออ โอ้ยบ่ได้แท้
เออ
เออ
เออ โอ้
นั่นนะ
เออ
มัน มันกำกวมตัวนี้ก็เลยมีน้ำหกหนึ่งความหกสิบเอ็ดความเออ
เออ โอ้ยเออ อืม
ว่านว่างอันไหนตัวไหนก่อนไป
เอามาบ่ท่านพ่อดิ
นะ
สองเที่ยได้มาหาพ่อบ่ท่าน
ของวันว่านะ
เออบ่เห็นดิ
อ่ามาบ่เห็นอยู่
เออมาบ่เห็นอยู่บ้านสองเที่ยมาหน่อยหัวมามาเฝ้าตัวนี้ท่าน
อืม
ไปนั่นไปงานศพคน
เนาะ
อ่าอ่า
โอ้ว่ามันพากันไปหาซื้อเลขในอำเภอบ่แต่ลอตเตอรี่บ่ในอำเภอนี่เป็นดึกฮอดอุดรบ่ว่าซั่น
บ่บ่บ่
เออมาบ่ท่วมจักเที่ยเตี้ย
เนาะ เออ
จักเที่ยก็เห็นได้อยู่นี่เนาะ
แม่นอืมถามผู้ใดก็จักจักไปทางไหนกันเห็นแต่กุญแจคล้อง
อืม
ประตูคล้องกันประตูเล็กไว้
ว่าอยู่โอ้คนก็บ่มาบางวัน
อืม อืมครับ
ของ
อืม
ผู้เงียบมาเป็นมาอยู่ที่ละ
อืมอืมอืม
อืม มาแล้วมาบ่เห็นพ่อเด้เออ
อืมอืม อืม
โอ้
โอ้ยคือเห็นปะคอยเนาะเก็บแปดแปด
อืม
โอ้แต่สิสิได้
บ่กลับความนะ
เออ
เจ็ดแปด
เออเจ็ดแปดตัวเดียวเลยวะดิ
อ่า
เอ่อ
อืม
ไปโทรไปซื้อขอนแก่นกัน
ป้าโท
เจ็ดแปด
จะมั่นใจว่ามั่นใจเลยครับ
อืม
เออ
ไปซื้อฮอดขอนแก่นพุ่นแหล้วอืม
นวลไว้เว้ยละพอก่อนนี่
วันนี้ว่าท่านนวลแต่ว่า
หัวตาฝันมาได้ไปไสมาไสอยู่
เออหมอเขาปันนี่เมื่อคืนนี่
โอ้ฝันคือล่าสุดเลย
อืม
เออ
โอ
หมอก็ปันตรงนี้
้พาได้เข้าเมืองอยู่พี่น้อง
อืม
เออ
ขั้นไปตัวเดียวเลยแม่นบ่พ่อหกเจ็ดตัวเดียวเลย
อืม ตัวเดียวได้
เอา FC ครับผม อืม
เอาระวังเดินทางไปอย่าสะดุดเด้อพี่น้องเด้ออย่านับสะดุดอย่านับเกินเด็ดขาด
ครับผม เออ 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 เดี๋ยวสิลืมเนี่ยเออ
เออ
อันบ่เป่าอืมไฟกระติดถือว่านะ
เออ โอ้กันบ่เป่ามันบ่พ่อ
อ่า
งวดว่าหั่นน่ะ
อ่า
โอ้
มันตัดดอกซะ
เอางวดนี้สัญจรนี่พ่อ
อ๋อ
มา
งวดสัญจรนี่
กันจอนเจ้
เออ
อ่า
มันเคยเป่าได้เนาะ
รู้จักแล้วเหรอพ่อมันสิเป่าอีกบ่ฮือจังไดบ่ฮู้น้ำมันแล้วบัดนี้
อื
จังว่า
ม
เอาพ่อจับให้แน่บัดนี้
อ่า
อืมอืมเอาครับ FC ครับผมอืมหกเจ็ดเม็ดเดียว
อ่า เออ
นะครับ ของคุณตาสุพรรณ
อ
อ่าจักเป็นืผู้ใดมาบอกให้นับ
ม อ่ะ
นับไปฮอดหกเจ็ดไปบ่ได้
อื
มิดอ่อนซ้อน
ม
อืมอย่าลืมนะครับหกเจ็ดเก้าเจ็ดหรือว่าหกหนึ่งครับอีกทีครับผม
อืม อืม
เอาหัวขึ้นหัวลง
หกเจ็ดหกเอ็ด
เออหกเจ็ดหกสิบเอ็ดนั่นนะครับที่ครับเออขาคุณพ่อฟังเพียน
เออ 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 อื
ครับผม
ม
โศกมันลำรวยเป็น
เอา
อ่า
เศรษฐีครับผมอืม
อ่าเอาขอบคุณคุณพ่อสุพรรณครับผมคนฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่าอ่าขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ่าสุข